สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงทำนายฝันวันนี้ฝันว่างูกัดเรามาฟังทำนายฝันกันได้เลยครับว่าฝันว่างูกัดนี้จะเป็นเรื่องร้ายอย่างเดียวไหมนะครับที่งูมากัดเราที่งูมาฉกเราเกิดขึ้นนะครับอันนี้จะเป็นเรื่องร้ายที่ติดตัวคุณนะครับและเป็นฝันที่ทำให้คุณหนักใจหรือเปล่าเป็นอันตรายต่อชีวิตไหมหรือจะมีภัยอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างหรือเปล่าเราไปฟังคำทำนายฝันกับเรื่องของงูกัดกันได้เลยครับว่าเป็นงูกัดประเภทไหนกัดในรูปแบบไหนกัดตรงไหนบ้างไปฟังคำนายกันได้เลยครับเรื่องที่หนึ่งฝันว่างูกัดเรามาฟังคำนายฝันกันได้เลยครับการฝันว่างูกัดนี้มีเกณฑ์ที่จะได้ลาภลอยนะครับหรือว่ามีเกณฑ์ที่จะได้เรื่องของการเงินเนี่ยเข้ามาในชีวิตเกิดขึ้นเป็นเงินที่คุณตั้งเป้าหมายนะครับหรือเป็นเงินที่คุณรอคอยการฝันว่างูกัดนี้ได้มาซึ่งโชคลาภนะครับได้มาในจังหวะฟุกๆหรือรวมถึงโชคลาภนี้หลั่งไหลเข้ามาหาคุณแบบจังๆนะครับมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จกับเรื่องของการงานครับใครที่กำลังรองานอยู่นะครับรอโอกาสกับเรื่องของการงานรอโปรเจกต์ใหญ่ๆรอเงินก้อนใหญ่รอโอกาสดีๆสำหรับเรื่องของการงานจะประสบความสำเร็จครับก็ถือว่าเห็นผลในทางที่บวกนะครับรวมถึงคนที่มองหาธุรกิจพิเศษนะครับหรือช่องทางพิเศษลู่ทางพิเศษนะครับหรือว่าหน้าที่การงานแบบพิเศษนี้จะมีคนหยิบยื่นงานพิเศษหรือว่าโอกาสพิเศษตรงนั้นมาให้กับคุณครับรวมถึงหน้าที่การงานเองนะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีมากๆสำหรับการเปลี่ยนแปลงและการโยกย้ายนะครับเป็นจังหวะดีสำหรับเรื่องงานนะครับเพราะต่อยอดกับเรื่องของการเงินด้วยเช่นกันครับการกู้นะครับหรือว่าการทำสินเชื่อหรือว่าการร้องขอสินเชื่อนี้จะประสบความสำเร็จครับกับคนที่ร้องขอสินเชื่ออยู่นะครับรวมถึงนะครับถ้าผู้ใดนะครับเป็นเพศหญิงนะครับแล้วกำลังตั้งครรภ์อยู่ณเวลานี้ครับถ้าฝันว่างูกัดนี้จะได้บุตรชายนะครับมาเกิดกับคุณถือว่าเป็นโชคดีมากๆเลยทีเดียวนะครับถือว่าตอบโจทย์นะครับใครที่อยากได้ลูกชายอยากได้บุตรชายเข้ามาเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวของคุณถือว่าประสบความสำเร็จครับการฝันว่างูกัดนี้นะครับมีโชคดีเข้ามาครับแต่เป็นโชคเป็นลาภลอยเน้นเลยนะครับมาจากการเสี่ยงโชคเน้นๆเลยทีเดียวครับหัวข้อที่สองนะครับฝันว่างูกัดแขนเรามาฟังคำนายฝันกันได้เลยครับการฝันว่างูกัดแขนนี้จะมีโชคมาจากเพศตรงข้ามครับและเพศตรงข้ามในนี้หมายถึงคนผิวสีต่างกันด้วยเช่นกันนะครับถ้าคุณเป็นคนผิวสองสีนะครับจะมีคนผิวขาวเนี่ยนำโชคดีเนี่ยเข้ามาในชีวิตคุณครับแต่ถ้าคุณเป็นคนผิวขาวอยู่แล้วจะเป็นคนผิวสองสีครับเอาโชคดีเอาลาภลอยเอาสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณครับช่วงนี้เองเนี่ยคุณจะประสบความสำเร็จกับเรื่องของความสุขทางใจครับมีความสุขกับสิ่งที่เป็นมีความสุขตามอัตภาพกับเรื่องของความรักครับความรักก่อตัวขึ้นในใจอีกครั้งนะครับณช่วงนี้ประสบความสำเร็จกับสิ่งที่รอคอยใครที่เป็นอยู่ในสถานะคนคุยณเวลานี้ครับจะถูกพัฒนาเป็นแฟนเป็นความรักในระยะยาวสำหรับคนโสดครับจะมีคนดีเข้ามาในชีวิตเป็นความรักที่ยั่งยืนเป็นแฟนตัวจริงมองทิศทางความรักอย่างชัดเจนครับมีโชคกับเรื่องของความรักครับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับคู่ครองเป็นคู่ที่ราบรื่นนะครับอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขมอบแต่สิ่งดีๆให้แก่กันนะครับส่วนคนที่กำลังติดขัดสั่นคลอนกับเรื่องของความรักอยู่ รักๆเลิกๆมีปัญหากันแยกย้ายกันไปจากลากันไปจะได้ return กลับมารักกันอีกครั้งครับส่วนคนที่มีปัญหานะครับกับเรื่องของการงานจะได้รับการปรึกษาที่ดีนะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนใกล้ตัวเข้ามาเป็นที่ปรึกษาเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาเกื้อหนุนคุณนะครับทำให้ทุกอย่างมันง่ายและราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนคนที่กำลังที่จะมองหาทิศทางกับเรื่องของการงานให้กับตัวเองผมบอกเลยว่าการที่ฝันว่างูกัดแขนตรงนี้จะทำให้คุณหางานได้อย่างสำเร็จครับรวมถึงสิ่งที่รอคอยอยู่เป็นเรื่องของการงานเองเป็นเรื่องของการเงินเองนะครับเป็นเรื่องของชีวิตใหม่เองจะประสบความสำเร็จอย่างที่คุณตั้งใจหวังไว้ครับผมบอกเลยว่าความสุขเกิดขึ้นกับคุณครับการฝันว่างูกัดแขนนี้จะนำแต่สิ่งดีๆนำลาภลอยนำชีวิตใหม่นำความสำเร็จมาให้กับคุณครับเรื่องที่สามฝันว่างูกัดมือเรามาฟังคำทำนายกันได้เลยครับว่าการฝันว่างูกัดมือนี้จะส่งผลอะไรต่อคุณบ้างนะครับการฝันว่างูกัดมือนี้มีเกณฑ์นะครับกับเงินก้อนใหญ่จะได้ลาภก้อนใหญ่จะได้โชคก้อนใหญ่จะได้สิ่งดีๆเข้ามาจากเงินก้อนใหญ่นะครับเป็นตัวต้นเหตุนะครับผมบอกเลยว่าเป็นสิ่งดีๆและจะนำพาชีวิตที่ดีมาให้กับคุณด้วยเช่นกันที่จะต่อยอดในอนาคตครับได้สังคมใหม่ๆได้เพื่อนใหม่ๆนะครับได้คนกลุ่มใหม่เข้ามาในชีวิตเป็นเพื่อนที่ดีเป็นสังคมที่ดีเป็นมิตรภาพที่ดีครับและในที่นี้เองเนี่ยลาภก้อนโตเนี่ยจะมาพร้อมกับปัญหาสำหรับคนมีคู่สำหรับคนมีแฟนครับมีเกณฑ์เลิกลาจบลงนะครับและมีมีเรื่องของมือที่สามเนี่ยเข้ามารบกวนความสัมพันธ์ของคุณระวังว่าคุณจะได้เลิกลากับแฟนเลิกลากับความรักเลิกลากับคู่รักอย่างที่ผมบอกไปนะครับตั้งแต่ช่วงต้นว่าลาภก้อนใหญ่วิ่งเข้ามาหาคุณนะครับแล้วแต่ว่าคนมีคู่คนมีแฟนจะมีปัญหาต่อจากนั้นคือมีโอกาสที่จะเสียคนรักเสียของรักนะครับหรือว่าสูญเสียสิ่งที่รักไปนะครับโดยเฉพาะแฟนความสัมพันธ์หรือคนในความรักครับมือที่สามเข้ามาแทรกกลางครับต้องระวังให้ดีนะครับมันปรับความเข้าใจนะครับแล้วก็ปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ถึงจะดีนะครับอะไรที่หนักหนาหรือว่าหนักใจอยู่นะครับจะคลี่คลายลงแต่ถ้าเป็นเรื่องของความรักแล้วผมบอกแล้วนะครับว่าคนมีคู่จะมีปัญหากับเรื่องของความรักครับเรื่องของการเงินนะครับหรือเรื่องเงินทองเนี่ยไม่เป็นที่น่าห่วงเท่าที่ควรนะครับเพราะจะมีลาภก้อนใหญ่เนี่ยเข้ามาในชีวิตครับและส่วนคนมีแฟนนะครับอย่างผมบอกไปนะครับว่ามีเกณฑ์นอกใจหรือเรื่องมือที่สามเข้ามาเกิดขึ้นทำให้คุณหนักใจนะครับแต่ถ้าคุณเป็นคนโสดนะครับหรือว่าอยู่ในสถานะคนคุยผมบอกเลยว่ากำลังจะถูกพัฒนาเป็นไปทางที่ดีนะครับรวมถึงโชคนี้จะเข้ามาทั้งคุณและแฟนด้วยเช่นกันนะครับกับสถานะคนคุยและสถานะโสดครับถือว่าเป็นโอกาสดีๆและเป็นโชคดีสำหรับคุณครับเพราะงูกัดมืออันนี้จะนำพาโชคก้อนใหญ่นำพาลาภก้อนใหญ่นำพาสิ่งดีก้อนใหญ่เนี่ยเข้ามาในชีวิตรวมถึงสังคมใหม่ๆเพื่อนกลุ่มใหม่นะครับมิตรภาพกลุ่มใหม่นะกัลยาณมิตรกลุ่มใหม่ครับจะนำสิ่งดีๆมาให้กับคุณด้วยเช่นกันครับหัวข้อที่สามฝันว่างูกัดนิ้ว เรามาฟังคำนายกันได้เลยครับผมบอกเลยว่าการทำนายฝันนะครับว่างูกัดนิ้วนี้ต้องไต่ตองให้ดีคิดให้ดีครับเพราะจะมีคนรอบตัวคนใกล้ชิดหรือว่าคนใกล้ตัวกับคุณจ้องจะทำร้ายนะครับหรือว่าจ้องจะหักหลังคุณอยู่แม้กระทั่งเพื่อนหรือกัลยาณมิตรนะครับผมมองว่ามีปัญหาสำหรับชีวิตเกิดขึ้นครับคุณต้องไต่ตองให้ดีคิดให้ดีรอบคอบให้ชัดเจนครับอย่าฝากฝังอะไรไว้กับใครแม้กระทั่งคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวเพื่อนกัลยาณมิตรก็ตามนะครับคนที่เคยไว้ใจได้ณบัดนี้อาจจะไว้ใจไม่ได้สำหรับคุณนะครับระวังการจะมีปัญหานะครับกับคนใกล้ตัวเพราะเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับรวมถึงตัวคุณเองนะครับกับเรื่องของความสัมพันธ์เองหรือแม้กระทั่งคู่ครองความรักเองการฝันว่างูกัดนิ้วนี้มีเกณฑ์ที่จะทะเลาะกันนะครับหรือว่ามีปัญหากันแบบระยะยาวทำให้คุณทั้งคู่มีบาดมีเรื่องบาดหมางเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวครับถ้าเจอคนที่เป็นเนื้อคู่นะครับหรือว่าเจอใครที่มองทิศทางกับเรื่องของความรักร่วมกันเนี่ยก็ถือว่าไปต่อได้นะครับแต่อาจจะไม่ได้ยั่งยืนหรือเป็นความรักที่ไม่ได้ถาวรนะครับอันนี้ส่งผลถึงปัญหาที่เกิดขึ้นกับคุณสำหรับคนโสดหรือว่าคนที่กำลังมองหาความรักครับตอนนี้เองเนี่ยบางท่านตกอยู่ในที่นั่งของความลำบากนะครับหรือว่าลำบากด้านการเงินลำบากด้านการงานอยู่นะครับยังไม่ได้รับการคลี่คลายครับแต่จะมีโชคดีสำหรับคนที่จะมองด้านธุรกิจครับคนที่มองด้านธุรกิจตรงนี้อาจจะต้องมีอาจจะต้องมีทุนลังรองนะครับหรือว่ามีทุนเก็บหอมรอมริบอยู่แล้วบ้างนะครับเพื่อจะเอามาลงทุนและต่อยอดนะครับใครที่คิดว่าจะลงทุนนะครับการฝันว่างูกัดนิ้วนี้จะหมายถึงการลงทุนและเห็นผลดีครับเอาเงินสะสมนะครับเอาเงินจากเป็นทุนลังรองหรือรวมถึงการเอาเงินจากการลงทุนแฟนกับแฟนกับความรักกับเพื่อนนะครับเข้ามาประจวบเหมาะกันจะดีมากสำหรับการลงทุนนะครับก็จะเห็นผลได้ต่อยอดได้เป็นส่วนขยายได้เห็นการเงินที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับหยิบจับทำอะไรก็ประสบความสำเร็จครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆสำหรับคนที่คิดว่าจะลงทุนนะครับแต่สำหรับคนที่มีปัญหาอยู่ในเรื่องของการงานนะครับและรวมถึงการเงินเองยังเหนื่อยหนักและหนักใจอยู่นะครับอย่าไว้ใจคนรอบข้างมากจนเกินไปอย่าฝากฝังอะไรไว้กับคนรอบข้างเยอะเกินไปนะครับจะส่งผลเสียกับคุณได้ในอนาคตครับหัวข้อที่ห้าฝันว่างูกัดหน้าเรามาฟังคำนายฝันกันได้เลยครับการฝันว่างูกัดหน้านี้ไม่ส่งผลดีเท่าที่ควรนะครับเพราะมีเกณฑ์กับเรื่องของการได้ทะเลาะกับแฟนทะเลาะกับคนรักนะครับมีปัญหากับคนรักมีปัญหากับคนใกล้ตัวนะครับทะเลาะกันแบบมองหน้ากันไม่ติดมองหน้ากันไม่เห็นคุณงามความดีเลยนะครับอาจจะหมายถึงการเกลียดหน้ากันไปเลยทีเดียวนะครับแต่จะมีข้อดีนะครับสำหรับคนที่มองหาความรักครับมีเกณฑ์กับเรื่องของการได้รับความรักในทิศทางที่ดีรวมถึงคนที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์เป็นคนที่เห็นคุณอยู่แล้วแอบปลื้มคุณอยู่แล้วแอบรักคุณอยู่แล้วแอบชอบคุณอยู่แล้วนะครับผมบอกเลยว่าออร่าคุณจัดมากๆครับระวังกับเรื่องของแฟนเก่านะครับหรือว่าคนรักเก่าเนี่ยจะมาขอคืนดีด้วยนะครับก็ถ้าใครกำลังรอกับเรื่องของแฟนเก่าหรือว่ารอคนรักเก่าอยู่นี้การที่งูกัดหน้าตรงนี้นะครับที่ฝันนี้จะประสบความสำเร็จครับมีเรื่องของแฟนเก่าและคนรักเก่าเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับรวมถึงนะครับหน้าที่การงานเองนะครับช่วงนี้อาจจะต้องอดทน กับบางเรื่องไปก่อนเนาะเพราะว่าหน้าที่การงานเองแล้วเนี่ยไม่มีคนสนับสนุนคุณนะครับการฝันว่างูกัดหน้าตรงนี้มักจะได้รับผลเสียมักจะได้รับผลลดนะครับรวมถึงเจ้านายหัวหน้าคนใกล้ตัวคนใกล้ชิดที่เขาเคยเอ็นดูเราบัดนี้เองเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้เอ็นดูเราเหมือนเดิมนะครับมีเหตุต้องเปลี่ยนไปมีเหตุต้องไกลห่างมีเหตุต้องผิดพลาดด้านของความรู้สึกนะครับอันนี้อาจจะทำให้คุณหนักใจนะครับแต่จะมีข้อดีนะครับคือเรื่องของความสัมพันธ์เนาะอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าความรักความสัมพันธ์เองใครที่จะมองหาแฟนมองหาความรักจะประสบความสำเร็จครับเพราะออร่าจัดนะครับแต่จะมีผลกับคนที่มีแฟนมีความรักอยู่แล้วนะครับมีปัญหากันมองหน้ากันไม่ติดถึงขั้นได้เกลียดกันเลยทีเดียวครับเรื่องที่หกฝันว่างูกัดคอเรามาฟังคำนายฝันกันได้เลยครับการฝันว่างูกัดคอตรงนี้เองเนี่ยจะมีเหตุที่ต้องได้เสียทรัพย์นะครับแล้วก็เป็นทรัพย์ก้อนใหญ่ด้วยมีเกณฑ์ที่ต้องเสียบางอย่างนะครับหรือว่าต้องถูกทิ้งบางอย่างเนี่ยเกิดขึ้นไปกับชีวิตครับเช่นทิ้งความรักทิ้งคนในครอบครัวทิ้งเรื่องรถทิ้งเรื่องบ้านนะครับหรือว่าทิ้งทรัพย์สินก้อนใหญ่สำหรับชีวิตของคุณนะครับมีเหตุที่จะต้องได้เสียของรักหรือว่าสูญเสียกับสิ่งที่จำเป็นนะครับในที่นี้เองเนี่ยส่งผลถึงสุขภาพใจและสุขภาพจิตด้วยเช่นกันครับมีเรื่องติดขัดกับคนรอบข้างคนใกล้ตัวมิตรบริวารครับคนในครอบครัวนะครับเพราะเหตุที่ต้องเสียทรัพย์อันนี้ทำให้มีโอกาสที่ต้องได้จากลากันนะครับรวมถึงความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวจะไม่เหมือนเดิมนะครับอันนี้คือปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตครับรวมถึงนะครับกับเรื่องของความรักเองเนี่ยคนโสดนะครับมีโอกาสดีมีโชคดีเข้ามาในชีวิตครับเพราะคนโสดจะได้แฟนนะครับในเร็ววันมีคู่ครองมีความรักมีคู่แท้ในเร็ววันครับช่วงนี้ครับความรักสำหรับคนมีคู่เองเนี่ยก็จะมีปัญหาตามมาด้วยเช่นกันครับพูดอะไรก็ไม่ถูกคอพูดอะไรก็ไม่ถูกใจนะครับมีปัญหาเชิงความรู้สึกมีปัญหาเชิงความสัมพันธ์ตกลงกันอะไรได้ไม่ค่อยดีนะครับหรือว่าสื่อสารอะไรมีเกณฑ์ผิดพลาดนะครับข้อตกลงและการพูดคุยไม่ส่งผลดีนะครับช่วงนี้เองเนี่ยมีเรื่องที่ไม่สบายใจในหลาย ๆ เรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานเองไม่ว่าจะเป็นมิตรบริวารเองหรือแม้กระทั่งคนในครอบครัวหรือแม้กระทั่งคนรักเองนะครับก็ส่งผลถึงปัญหานะครับค่อยๆคุยค่อยๆปรับแก้ค่อยๆตัดสินใจนะครับค่อยๆแก้ไขซึ่งกันและกันนะครับจะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นจะช่วยให้กันและกันฟันฝ่าอุปสรรคและปัญหาไปได้แต่อย่างผมบอกไปว่าปัญหามันค่อนข้างใหญ่ซะเหลือเกินเพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะเสียของรักชิ้นใหญ่ไปนะครับบ้านรถความรักคนในความสัมพันธ์รวมถึงคู่รักด้วยเช่นกันนะครับก็ต้องอย่าประมาทนะครับช่วงนี้ถ้ามีปัญหากันหรือว่ามีเรื่องที่ต้องทะเลาะกันอย่าพยายามทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่พยายามทำให้มันเป็นเรื่องเล็กที่สุดนะครับเพราะมีเกณฑ์ที่คุณทั้งคู่จะจากลากันแบบถาวรไม่จากเป็นก็อาจจะจากแบบไม่มีชีวิตอยู่กันและกันแล้วนะครับเรื่องที่เจ็ดนะครับฝันว่างูกัดขา เรามาฟังคำนายฝันกันได้เลยครับการฝันว่างูกัดขานี้บอกเลยว่าไม่ดีครับเพราะมีเกณฑ์ที่จะถูกหักหลังถูกโกงนะครับหรือว่าโดนทำเรื่องลับหลังเนี่ยเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นความรักกัลยาณมิตรเพื่อนร่วมงานหรือแม้กระทั่งคนใกล้ตัวเรานะครับคนในครอบครัวเดียวกันเองอย่าเชื่ออะไรแบบง่ายๆอย่าฝากอะไรไว้กับใครแบบง่ายๆเพราะมีเกณฑ์โดนหักหลังสูงนะครับสิ่งที่คุณตั้งใจจะไม่สมหวังครับมีเกณฑ์ถูกเอารัดเอาเปรียบจากคนรอบข้างและคนใกล้ตัวแม้กระทั่งเรื่องงานเองนะครับกับหุ้นส่วนและมิตรบริวารไม่ส่งผลดีครับจะถูกเอาเปรียบนะครับกับเรื่องของการงานคนใกล้ตัวนะครับแม้กระทั่งความรักเองเนี่ยก็วางตัวเหนือคุณทำให้คุณเนี่ยเหนื่อยใจนะช่วงนี้อึดอัดทางใจนะครับทำตัวไม่ถูกกับเรื่องของความรู้สึกครับเงินที่ถูกยืมไปนะครับหรือใครมาขอยืมเงินช่วงนี้นะครับมีเกณฑ์ที่จะถูกหยิบยืมกับเรื่องของการเงินรวมถึงคนใกล้ตัวนะครับหรือว่ามิตรบริวารเนี่ยมาขอหยิบยืมกับเรื่องของการเงินผมตอบเลยว่าคุณจะไม่ได้คืนนะครับกับเรื่องของการเงินเกิดขึ้นการฝันว่างูกัดขานี้ส่วนใหญ่จะเป็นเพราะเรื่องของการโดนหักหลังครับโดนโกงนะครับโดนหักหลังจากคนรอบตัวโดนหักหลังจากคนรอบข้างนะครับพูดอะไรหรือว่าการฝากฝังการตกลงการสัญญาอะไรก็ไม่ได้ส่งผลดีครับเขาไม่ได้ยึดมั่นในเนื้อหาสัญญาทำให้เราเอง เป็นคนที่เหนื่อยใจนะครับหรือถูกเอารัดเอาเปรียบเกิดขึ้นนะอันนี้ก็จะทำให้ตัวคุณเองเนี่ยเหนื่อยใจนะครับสำหรับคนที่รอเรื่องของการงานนะครับรอเปลี่ยนงานรอโอกาสดีๆกับเรื่องของการงานบอกเลยว่าการฝันว่างูกัดขานี้ยังไม่ประสบความสำเร็จครับเพราะมีเกณฑ์ที่คู่แข่งของคุณหรือว่าคนที่อยู่ในสายงานเดียวกันกับคุณที่สมัครงานพร้อมกันกับคุณที่จะทำงานพร้อมกับคุณเขาจะได้งานไปเสียก่อนนะครับตัวคุณเองอาจจะ power ไม่ถึงศักยภาพไม่ถึงไม่ได้โดนคัดเลือกไม่ได้โดนเลือกณเรื่องของเนื้องานนะครับอันนี้ก็บอกเลยว่าการฝันว่างูกัดขานี้ไม่ส่งผลดีต่อชีวิตคุณและไม่ส่งผลดีต่อคนรอบข้างและที่สำคัญเลยคือมีเกณฑ์โดนโกงและหักหลังครับเรื่องที่แปดฝันว่างูกัดเท้าขวานะครับเรามาฟังคำนายฝันกันได้เลยครับการฝันว่างูกัดเท้าขวานี้นะครับมีส่งผลกับเรื่องของคนในบ้านนะครับและคนในครอบครัวเดียวกันเองจะมีเหตุต้องทะเลาะกันนะครับหรือว่าพัดพรากจากกันเลยทีเดียวนะครับการฝันว่างูกัดเท้าขวานี้ส่งผลมากๆนะครับกับเรื่องของความสัมพันธ์และคนในครอบครัวล้วนๆนะครับมีโอกาสมีเกณฑ์กับเรื่องของการจากลาเลิกลาจบลงแบบถาวรสำหรับคนมีคู่ครองมีแฟนมีความรักครับแต่สำหรับคนโสดนะครับหรือว่าคนที่ไม่ได้มีแฟนมีความรักณเวลามีเกณฑ์ต้องพลัดถิ่นมีเกณฑ์ต้องไกลบ้านมีเกณฑ์ต้องจากลาคนในบ้านนะครับแบบนั้นอยู่ไกลถิ่นอยู่ไกลบ้านอยู่ไกลพื้นเพครับมีมีโอกาสที่จะได้อยู่ห่างไกลคนในครอบครัวนะครับและตัวคุณเองนะครับระวังให้มากเลยทีเดียวนะครับสำหรับคนที่มีแฟนแล้วหรือมีคู่ครองแล้วอย่าพยายามไปสุงสิงกับใครนะครับหรือว่าไปสุงสิงกับเพศตรงข้ามนะครับมีเกณฑ์ที่ความรักและความสัมพันธ์จะถูกเข้าใจผิดนะครับทำให้ความรักมีปัญหาถึงขั้นเลิกรากันเลยทีเดียวการงานนะครับการติดต่อการเจรจา ส่งผลในทางที่ดีแต่ในที่ในทิศทางตรงนี้เองเนี่ยไม่ได้หมายถึงการดีแบบถึงที่สุดนะครับก็พอไปได้กับเรื่องของการงานนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่ว่ายังไม่ได้ดีมากนะครับระวังปัญหาขัดแย้งกับเรื่องของเพื่อนนะครับอันนี้บอกเลยว่าสำคัญมากๆนะครับเพราะว่ากัลยาณมิตรที่เขาเคยส่งเสริมเราคอยหนุนดวงเรานะครับคอยส่งเสริมคอยเกื้อหนุนเราเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปเป็นอีกคนนึงกลายเป็นคนที่ไม่น่าไว้ใจกลายเป็นคนที่ไม่น่าเชื่อใจนะครับต้องระวังให้ดีเพื่อนสนิทมีเกณฑ์ต้องเปลี่ยนและพลัดพรากจากกันนะครับหรือว่าทะเลาะกันเพราะเหตุที่ไม่จำเป็นนะครับรวมถึงความสัมพันธ์เองนะครับมีโอกาสที่จะมองหน้ากันไม่ติดเลยเดียวผมบอกแล้วว่าความรักนะครับมีโอกาสเลิกลาและจบความสัมพันธ์กันสูงมากนะครับต้องระวังให้ดีครับกับคนในครอบครัวหรือคู่รักครับเรื่องที่เก้างูกัดเท้าซ้ายเรามาฟังคำนายฝันกันได้เลยครับว่างูกัดเท้าซ้ายนี้ส่งผลอะไรกับคุณบ้างนะครับการที่งูกัดเท้าซ้ายนี้ครับส่งผลถึงอุบัติเหตุแน่นอนนะครับผมบอกเลยว่าอุบัติเหตุจะเกิดขึ้นกับคุณนะครับและต้องระวังดีๆนะครับอย่าประมาทนะครับไม่ว่าจะเป็นทางยานพาหนะทางรถนะครับทางน้ำเองนะครับหรือว่าทางอากาศเองก็มีโอกาสที่จะผิดพลาดผิดแผนเกิดขึ้นรวมถึงอุบัติเหตุตรงนี้เองเนี่ยส่งผลต่อด้านชีวิตด้วยนะครับการฝันว่างูกัดเท้าซ้ายนี้ส่งผลในเชิงลบครับส่งผลในทิศทางที่ลบมากๆเลยเดียวจะมีเรื่องปวดหัวมาให้กับคุณนะครับรวมถึงเรื่องปวดหัวนี้เป็นเรื่องที่คุณแก้ได้ยากด้วยเช่นกันนะครับมีอุปสรรคกับเพศตรงข้ามนะครับการจะดำเนินการจะดำเนินงานนะครับหรือว่าการจัดการเรื่องของการงานเองเนี่ยไม่ส่งผลดีนะครับจะมีปัญหาแล้วก็มีเกณฑ์ที่ต้องสะดุดเกิดขึ้นกับเรื่องของการงานครับพยายามหลีกเลี่ยงนะครับคนที่อายุน้อยกว่าหรือว่าคนที่อายุลดหลั่นไปมากกว่าเราทำงานร่วมกันกับคนพวกนี้แล้วจะมีปัญหาครับรวมถึงการเป็นแฟนการเป็นความรักกับคนพวกนี้ก็จะมีปัญหาด้วยเช่นกันกับคนอายุอ่อนครับไม่ถูกกันนะช่วงนี้จะมีปัญหาและทำให้คุณหนักใจได้ในอนาคตนะครับมีเกณฑ์ได้ลาภเข้ามาครับแต่จะเป็นลาภก้อนเล็กๆนะครับและทำให้ตัวคุณเองเนี่ยพอใจในระดับหนึ่งนะแต่ว่าก็ยังไม่ถือกับว่าดีมากขนาดนั้นนะครับกับเรื่องลาภนะที่จะเข้ามานะครับเพราะว่าการที่งูกัดเท้าซ้ายนี้มันส่งผลต่ออุบัติเหตุนะครับเงินได้มาก็อาจจะต้องจ่ายออกไปเพราะต้องมารักษาตัวเองหรือว่ามาดูแลตัวเองเพิ่มเติมนะครับก็ต้องระวังให้ดีว่างูตัดกัดเท้าซ้ายตรงนี้เองเนี่ยจะส่งผลต่อสุขภาพนะครับและอุบัติเหตุครับเรื่องที่สิบฝันว่างูกัดแต่ไม่โดนเรามาฟังคำนายฝันกันได้เลยครับการฝันว่างูกัดแต่ไม่โดนตรงนี้เองเนี่ยบอกเลยว่าคุณจะแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับยังไม่ได้มีภัยอันตรายตกถึงคุณนะการฝันว่างูจะกัดแต่ว่ากัดไม่โดนตรงนี้เองเนี่ยผมบอกเลยว่าอะไรที่กระชั้นชิดนะครับหรือว่าเข้าถึงเนื้อถึงตัวคุณแล้ว เรื่องไม่ดีหรือว่าเรื่องแย่นะครับคุณก็จะหลุดพ้นนะครับหรือว่าหลุดรอดจากตรงนั้นไปได้นะครับบางคนไปด้วยกันหลายๆคนนะครับไปเจออุบัติเหตุไปเจอสิ่งร้ายๆร่วมกันแต่ตัวคุณเองรอดนะครับแบบนั้นนะอันนี้ก็อาจจะหมายถึงลางบอกเหตุที่จะเข้ามาถึงคุณนะครับการฝันว่างูจะกัดแต่กัดไม่โดนตรงนี้บอกเลยว่าพูดถึงเรื่องของลางบอกเหตุนะครับอันนี้ให้คุณระวังให้ดีนะครับอะไรที่ไม่ควรไป ไม่ควรเสี่ยงอย่าเพิ่งทำอย่าเพิ่งไปนะตรงนั้นอย่าเพิ่งทำนะสิ่งสิ่งนั้นนะครับหรือว่ากำลังลงมือที่จะทำบางอย่างแต่ก็ต้องเบรกไว้ก่อนแบบนั้นนะครับเพราะคุณเองอาจจะรอดปลอดภัยจากสิ่งนั้นๆได้ดีนะครับการที่ฝันว่างูกำลังจะกัดคุณแต่มันกัดไม่สำเร็จหรือว่ากัดไม่โดนนี้ถือว่าคุณปลอดภัยนะครับหมดทุกข์ปลอดทุกข์นะครับหรือว่าลุล่วงกับเรื่องของความทุกข์ใจไปได้แล้วครับผมเรื่องที่สิบเอ็ดฝันว่างูไล่กัดเรามาฟังคำนายฝันกันได้เลยครับการฝันว่างูไล่กัดนี้นะครับมีเกณฑ์ที่คุณจะโดนอิจฉานะครับหรือว่าตาร้อนจากคนรอบตัวคนใกล้ตัวนะครับต้องระวังให้ดีนะครับเพราะว่าการฝันว่างูไล่กัดตรงนี้เองเนี่ยส่อไปถึงคนที่มีพฤติกรรมที่ไม่ดีกับคุณใส่ร้ายคุณพูดถึงคุณในทิศทางไม่ดีนินทาคุณลับหลังนะครับหรือเป็นศัตรูของคุณอยู่แล้วนะครับระวังว่าคนพวกนี้จะคอยขี่คอคุณและตามทิ่มหลังคุณอยู่บ่อยๆนะครับแบบนี้ก็จะทำให้คุณหงุดหงิดใจหรือว่าทำอะไรไม่สะดวกนะครับไม่ได้ราบรื่นอย่างที่ใจคุณหวังไว้นะครับการฝันว่างูไล่กัดตรงนี้เองเนี่ยถามว่างูไล่ก็จริงนะครับแต่ว่ายังไม่ประชิดตัวยังไม่ถึงเนื้อถึงตัวทำให้คุณได้รอดกับตรงนั้นไปได้นะครับแม้เขาจะนินทาคุณแต่ก็ไม่ได้มีผลและมีภัยถึงชีวิตคุณนะครับรวมถึงหน้าที่การงานเองเนี่ยก็ลุล่วงและผ่านไปด้วยดีนะครับแม้จะมีข้อครหาหรือมีคนว่าร้ายกล่าวร้ายถึงคุณก็ตามนะครับแต่คุณก็จะผ่านพ้นมันไปได้และทำมันได้ดีในท้ายที่สุดครับมีโอกาสที่จะเจอกับเพื่อนใหม่นะครับหรือว่าเจอกับสังคมใหม่ๆเพื่อนใหม่และสังคมใหม่นี้จะกลายเป็นกัลยาณมิตรที่ดีของคุณในอนาคตครับรวมถึงคนที่อายุมากกว่านะครับจะคอยหนุนดวงเกื้อหนุนคุณนะครับสนับสนุนคุณมากเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าการที่งูไล่กัดตรงนี้เองเนี่ยมันหมายถึงว่าสิ่งดีๆที่จะเข้ามาแต่กัลยาณมิตรคนที่เป็นเพื่อนคุณอยู่แล้วหรือแม้กระทั่งคนที่เขาเกลียดคุณอยู่แล้วหรือไม่ชอบคุณแล้วพวกนี้จะมีภัยและมีผลต่อคุณนะครับคิดหวังอะไรก็จะประสบความสำเร็จครับแต่ต้องมีคนเข้ามาช่วยและหนุนดวงครับถึงจะประสบความสำเร็จมีภัยต่อความรักด้วยเช่นกันนะครับสำหรับคนที่มีแฟนหรือมีความรักอยู่นะครับความรักสั่นคลอนความรักมีปัญหานะครับความรักอยู่ในเกณฑ์ต้องทุกข์ใจเจอกับความรักที่เหนื่อยใจเกิดขึ้นทะเลาะกันบ่อยนะช่วงหลังๆนะครับไม่ได้มีเรื่องของมือที่สามเข้ามาเกิดขึ้นแต่ทำให้คุณทั้งคู่เนี่ยไม่เข้าใจกันในท้ายที่สุดนะครับคือทะเลาะกันบ่อยนะครับหรือมีปัญหากันแบบระยะยาวแก้ไม่จบนะครับหรือพยายามสะสางกับเรื่องของความรักแล้วแต่ก็ไม่เป็นผลดีนะครับโดยรวมแล้วนะครับก็จะมีปัญหากับคนรอบตัวมากกว่านะครับศัตรูหรือว่าคนไม่เอ่อไม่ประสงค์ดีกับคุณนะครับหรือว่าคนที่เขาเป็นเอ่อไม่ชอบคุณอยู่แล้วแบบนั้นนะครับอันนี้จะเป็นการฝันถึงว่างูไล่กัดคุณครับฝันที่สิบสองฝันว่างูไล่กัดหลายตัวเรามาฟังคำนายฝันกันได้เลยครับการฝันว่างูไล่กัดหลายตัวตรงนี้เองเนี่ยส่งผลต่อชีวิตคุณมากๆเลยเดียวนะครับก็อาจจะหมายถึงว่ามีคนประสงค์ไม่ดีคุณในหลายๆทางนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนความรักคนในความสัมพันธ์นะครับหรือแม้กระทั่งคนรอบตัวคนใกล้ชิดก็ตามจะหันหน้าพึ่งพาหาใคร จะหันหน้าพึ่งพากับเรื่องของความรู้สึกหันหน้าพึ่งพาเรื่องของการเงินหันหน้าพึ่งพาเรื่องของการงานก็ไม่ประสบความสำเร็จครับแม้กระทั่งคนรักหรือว่าคนในความสัมพันธ์เองนะครับการฝันว่างูไล่กัดคุณแบบเยอะมากๆนี้จะส่งผลต่อชีวิตมากๆครับตอนนี้ชีวิตคุณกำลังไขว้เขวนะครับหรือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ต้องหักเหชีวิตนะครับไปพลิกผันในหลายๆทางอาจจะอยู่งานประจำที่ทำอยู่อาจจะต้องได้ออกได้ปรับได้เปลี่ยนนะครับหรือแม้กระทั่งสิ่งที่คุณทำอยู่ณเวลานี้กับเรื่องธุรกิจก็มีโอกาสที่จะไปไม่รอดหรือว่าต้องพักเกิดขึ้นนะครับต้องระวังให้ดีนะครับว่าการฝันแบบนี้เองเนี่ยจะส่งผลและส่งภัยต่อชีวิตคุณนะครับรายได้นะครับมันมาจากหลายช่องทางก็จริงแต่จะดีสำหรับคนที่อยู่ตัวอยู่แล้วนะครับในราศีกรกฎราศีพิจิกแล้วก็ราศีมีนนะครับในชาวธาตุน้ำนะครับบอกเลยว่าปลอดภัยและรู้ล่วงนะครับกับเรื่องของการฝันว่างูไล่กัดหลายตัวนะครับอันนี้ก็โดดเด่นมากๆเลยเดียวสำหรับคนที่ทำธุรกิจนะครับจะมีช่องทางนะครับกับเรื่องของการเงินเข้ามาหลากหลายทางมีลู่ทางในการมีในช่องทางการหาเงินจากหลายทางเพิ่มมากขึ้นครับมีคนนำเงินมาให้มีบริวารดีๆนำงานมาให้นำความสำเร็จมาให้นำความก้าวหน้ามาให้ครับการงานเจ้านายรักเจ้านายเมตตานะครับมีแต่คนเกื้อหนุนมีแต่คนส่งเสริมการเปลี่ยนแปลงมีผลดีสำหรับคุณครับราศีกรกฎราศีพิจิกแล้วก็ราศีมีนนี้โดดเด่นมากๆครับสำหรับเรื่องของงูที่กำลังวิ่งไล่กัดคุณในหลายๆตัวครับแต่ราศีอื่นๆนะครับบอกเลยว่ามีภัยและมีผลในเชิงลบทั้งหมดเลยครับฝันที่สิบสามฝันว่างูไล่กัดคนอื่นและเราอยู่ในสถานการณ์และเห็นสถานการณ์นั้นนะครับเรามาฟังคำนายฝันกันได้เลยครับการฝันว่างูไล่กัดคนอื่นนี้บอกเลยว่าช่วงนี้ต้องคิดให้รอบคอบครับตัดสินใจทำอะไรนะครับหรือว่ามองทิศทางอะไรก็ต้องคิดให้ดีวิเคราะห์ให้ดีนะครับมองภาพให้ชัดเจนมองภาพให้แน่วแน่ใช้ความรู้ใช้ความสามารถใช้ไหวพริบกับเรื่องงานให้ชัดเจนนะครับอย่าเอาแต่ว่าถนัดและชอบกับมันอย่างนั้นนะครับและลงมือทำแบบนั้นผมบอกเลยว่าจะไม่ประสบความสำเร็จครับบนพื้นฐานนะครับคือต้องมีเรื่องของความรู้และความสามารถและประสบการณ์นะครับถึงจะทำงานชิ้นนั้นหรือว่าทำสิ่งสิ่งนั้นได้สำเร็จครับการฝันว่างูไล่กัดคนอื่นตรงนี้เองเนี่ยคุณเป็นผู้ยืนดูอยู่ห่างๆนะครับผมบอกเลยว่าตรงนี้เองเนี่ยคุณไม่ได้กระโจนเข้าไปนะตรงนั้นหรือแม้กระทั่งงูไม่ได้ไล่กัดคุณเนี่ยผมบอกเลยว่าการคิดอะไรต้องคิดให้รอบคอบครับคุณเห็นประสบการณ์เห็นอะไรจากคนรอบตัวแล้วนะครับเอามาเป็นประสบการณ์ในชีวิตเอามาเป็นแบบอย่างเอามาเป็นแนวทางให้กับชีวิตได้ครับแต่อย่าเอาแนวทางที่เป็นเชิงลบเข้ามาในชีวิตหรือว่านำพาไปเดินทางในทิศทางที่ลบครับเพราะคุณจะไม่ประสบความสำเร็จกับเรื่องอะไรเลยนะครับรวมถึงนะครับตัวคุณเองมีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนใหญ่นะครับแต่ก็มีเหตุที่ต้องได้แจกจ่ายนะครับหรือว่าได้จ่ายไปเพราะเหตุจำเป็นครับอันนี้ก็แอบจะหนักใจอยู่เหมือนกันควรประหยัดเงินไว้ก่อนก็จะดีนะช่วงนี้ครับคนที่มีแฟนหรือว่ามีความรักครับความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ราบรื่นครับแต่จะมีผลนะครับสำหรับคนที่กำลังอยู่ในสถานะคนคุยครับมีคนเข้ามาคุยหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะช่วงนี้ทำให้คุณได้เปิดใจกับเรื่องของความรักครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมนะครับกับเรื่องของการที่ฝันว่างูกัดคุณนะครับหรือว่างูกัดตามจุดต่างๆนะครับที่พูดถึงกันไปเนาะอันนี้ก็ เป็นเรื่องของความฝันนะครับที่เกี่ยวข้องกับงูกัดล้วนๆเลยนะครับหมีอ้วนดูดวงสวัสดีครับ